ก็สอนธรรมะทำไมมันมีประเด็นกันได้หลังจากที่เราพูดถึงว่าถ้าเขามีประเด็นกันทั้งฝ่ายพิเียกอนันตชัยของมูลนิธิกองทัพธรรมกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมสองฝ่ายเขาก็มีหลักคิดในการอยากช่วยเผยแพร่ศาสนาพุทธทั้งคู่แต่ฝ่ายหนึ่งบอกว่าการสอนของอาจารย์เบียร์เนี่ยมันผิด คือเขาใช้คําว่ามันผิดนะครับไม่ใช่กํากรมนะฮะก็ใช้คำว่ามันผิด,กกผดล่าสุดที่พี่เปี๊ยกนายดนาชัยเนี่ยไปที่กองปราบปรามผมผมดีใจนะครับอย่างแรกนะผมจะวิเคราะห์ให้ฟังใ,ในใน,ในมุมของผมนะแม้ว่าทัวร์จะลงพี่เปี๊ยกหนักมากอ่าลงของมูนนีที่กองทัพทำหนักแบบหนักหนัก,นกจนขนาดให้สัมภาษณ์อยู่ก็ยังมีคนให้เคอคิดดูเลว่ามันหนักขนาดไหนแต่ขนาดว่า มีคนโจมตีเยอะขนาดนั้นภาษากายณนะวันที่กองทัพทำกลับไปที่กองปราบไปแจ้งความอาจารย์เบียร์คนตื่นทำเพิ่มในข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานอ่ะส่วนทางกฎหมายเดี๋ยวผมละไว้ก่อนแต่ผมผมรู้สึกว่าเออเวลานักข่าวตั้งคำถาม,ถามที่กวนตีนแกแกตอบกลับมาหลายๆประเด็นเอาประเด็นหลักๆก,ก,ก่อนนะประเด็นหลักๆที่ผมรู้สึกว่าผมไม่โอเคที่จะให้มีการไปบูลลี่ ไปพูดถึงคนอื่นที่มันไม่ใช่คู่ขัดแย้งไม่ใช่คู่กรณีก็คือว่ากันตรงๆก็คือลูกชายของพี่เปียกไม่พูดว่ายังไงไม่พูดว่ายังไงแต่เนื้อหานะ่ะผมว่ามันมันค่อนข้างแรงผมผมคิดว่าเนื้อหาค่อนข้างแรงที่ไปพูดถึงลูกชายของเขาซึ่งลูกชายเขาไม่ได้เป็นรู้เรื่องอะไรด้วยคุณก็ต้องแยกนะครับคนหนึ่งเขาคือคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของอการสอนธรรมะเป็นเรื่องของความเชื่อ มันเป็นเรื่องของความเชื่อแต่ว่าเราเอาความเชื่อมาผูกกับพระพุทธศาสนาแล้วมันก็จะมีหลักของพระไตรปิฎกซึ่งผมไม่ได้เรียนมาหรอกคนที่เรียนมาที่เป็นปร,ริยนเจ็ดอย่างมหามีหรือคุณแพรลี่ปร,ริยนเก้าจะตอบได้ดีกว่าจะตอบได้ดีกว่าว่าใครผิดใครถูกแต่ผมดูภาษากายขนาดคนดา่าให้เคขนาดเนี้ยเคทั้งคอมเมนต์เลยเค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 ไม่รู้จะเคอะไรนักหนาแต่ภาษากายที่เปรี้ยคือไม่โกรธวางอารมณ์เป็นกลางทั้งๆท,ท,ที่รู้ว่านักข่าวเนี่ยถามคำถามจี้ บางคําถามเนี่ยโอ้โหสงสารพี่เปียกเลยคนด่าแกเนี่ยแกยอมให้ด่าแต่ผมก็ยังมองว่าเราสองคนมีเรื่องกันอะคุณไม่ควรจะไปยุ่งกับลูกกับเมียเขามันไม่มันไม่แมนมึงด่าพี่เปี๊ยกมึงก็ด่าไปแต่มึงอย่าไปเล่นลูกเขามันไม่แมนแล้วอันนี้ก็เป็นประเด็นไอ้ที่ไปด่าเขาเนี่ยก็เป็นสาวกของคนตื่นทำใช่ไหม ฟังอาจารย์เบียร์แล้วมึงคิดได้แค่เนี้ยมึงกลับไปถามอาจารย์เบียร์ที่มึงทําอย่างเงี้ยคนที่มึงเคารพศรัทธาเนี่ยแล้วมึงไปทําอย่างเงี้ยมึงถามได้วยว่าเขาโอเคเหรอมึงไปด่าคนอื่นที่มันไม่ได้คู่ขัดแย้งเนี่ยมึงทะเลาะกันเรื่องเนี้เรื่องการสอนธรรมะมันก็ต้องคุยกันในบริบทธรรมะสิวะมันจะไปล่ากคนอื่นมาอันเนี้ยอันเนี้ยมันอาบอกอย่าอ้างสาวกใช่ไหมอ่ะไม่อ้างสาวกปูก็ไม่ว่าแต่มันไม่ควรเอาเรื่องอย่างเงี้ยมาคุย มันไม่ควรเรื่องอย่างนี้ยมาคุยคืออ่ะผมไม่อยากขยายความต่อผมถือว่าผมพูดแล้วนะอ่ะทีนี้มาดูกันต่อวิธีการวิธีการวิธีการที่ของอนันตชัยออกมาพูดบอกว่าเดี๋ยวจะให้จันเบียไปดีเบตกับทีมงานของมูนิธิใช่ไหมผมว่าอันเนี้ยเป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่าฝ่ายหนึ่งบอกว่าผิดตรงไหนก็ให้บอกมาอีกฝ่ายก็บอกว่าก็จะจัดเวทีให้ ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะมีเวทีตรงนี้ยเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าจะมีเวทีตรงเนี้เมื่อไหร่เราก็ต้องตามดูต่อเราต้องตามดูต่อว่าเป็นยังไงธรรมะของแต่ละคนหากเห็นแล้วมองว่าสิ่งที่ทำอะ่ะเป็นสิ่งที่ถูกมึงก็ทำไปมึงก็ทำไปกูก็ไม่ได้ห้ามกูก็แค่บอกว่ากูค,คิดของกูอย่างนี้กูไม่ได้ห้ามแต่กูแค่อยากจะเตือนมึงให้ฟังว่าเรา กำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสิ่งดีๆคือไม่ว่าทางฝั่งไหนจะมีความต่างกันอย่างไรแต่เนื้อหาคือเขาต้องการที่จะเผยแพร่ศะสนาพุทธออกไปให้มากที่สุดอย่างน้อยๆวันนี้มันก็มีท็อปปิกท็อปิกขึ้นมาว่าการสอนธรรมะมันเป็นอะไรยังไงเข้าถึงยังไงกันได้บ้างไม่ต้องกลัวแนวทางที่ผมเรียนทำน่ะมันคนรักษากับการฟังธรรมอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้เป็นสายที่ไปนั่งอบรมไปนั่งเรียนให้ใบมีใบเกรติบัตหรอกกลางเนี่ยมันอยู่ที่ว่าใจเราเนี่ยเป็นกลางไหมตอนที่เรานั่งฟังเราฟังแล้วเนี่ยมันเป็นกลางไหมบางคนก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่เป็นกลางต้องด่านันทชัยเราถึงจะชอบมันไม่ใช่แล้วก็ต้องดูเหตุและผลด้วยสิมันต้องดูเหตุและผลว่ามันเกิดอะไรไอ้เรื่องด่านเนี่ยเขาก็โดนอยู่ไม่ใช่เขาไม่โดนนะ และที่ออกมาพูดเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าผมเห็นด้วยหรือสนับสนุนแนวทางของกองทัพรมเพีเยงแต่พอผมเห็นการขัดแย้งกันเรื่องนี้มันก็รู้สึกว่าบางอย่างมันเกินไปเท่านั้นเองแต่อันนึงที่น่าสนใจอที่เขาบอกว่าไม่เปิดเองจะข้าคุบอย่างเดียวคือประเด็นประเด็นสําคัญเลยประเด็นสําคัญเลยเรื่องบอกดําเนินคดีอะไรกระบวนการทางกฎหมายมันมีกระบวนการทางกฎหมายมันมีนมมนมและผมก็มีความเห็นทางกฎหมายไปในแง่ที่เป็นคุณกับอาจารย์เบีย เป็นคุณมากคือต่อให้วันนี้ผมจะบอกว่าอันนี้มันผมว่ามันไม่แฟร์แต่อีกมุมหนึ่งคุณก็ต้องแยกกันนะคุณต้องแยกว่าอันไหนที่เราวางเป็นกลางอันไหนที่เราว่ามันเกินไปมันล้าเส้นมันก็ต้องแยกกันไอการไปจับสืบพระนอกรีดเนี่ยถ้าเอาตามหลักของธรรมที่เราร่ำเรียนกันมาจากครูบาอาจารย์ผมเนี่ยจะไม่ไปแตะพระ จะทาผิดทําถูกเพราะมีเจ้าคณะในการดูแลส่วนใครที่มีเบาะแสว่าพระทำไมด่ดีก็เอาหลักฐานแจ้งไปยังเจ้าคณะอันนี้คือขั้นตอนหรือจะประสานงานไปมูลนิธิกองทัพทำก็ได้อันนี้ไปโฆษณาให้เขาอีกมันมีเหตุผลมันมีที่มามันไม่ใช่ว่าเราจะต้องแบบเฮ้ยเอาเป็นเอาตายกันขนาดนั้นถามว่าทุกวันนี้โดนดา่าไม่เรื่องที่เป็นเล่อนอาจารย์เบียก็โดนอยู่แต่มันก็ต้องแยกไอ้ตรงไอ้ตรงนั้นน่ะถูกผิดชอบไม่ชอบก็ใส่ไป ไม่ได้ห้ามแต่ควรจะเว้นกับคนอื่นที่เขาไม่ได้อยู่ในวงด้วยอันนั้นคือคือแฟร์มากกว่าคือแฟร์มากกว่าอย่างที่บอกเลยครับแนวทางแนวทางทมก็มีหลายแนวทางบางคนชอบฟังธรรมะแล้วบรรลุธรรมได้เออก็ไปสิครับก็ฟังแล้วบรรลุได้ก็ไปไม่ได้ว่าฟังแล้วไปถ,ถ้าคือท่านนิสัยชอบแบบนั้นไม่ได้ว่าก็ฟังแล้วไปแต่มันไม่ได้แปลว่าทุกคนเนี่ยจะก็จะชอบจริตลักษณะเหมือนกันหมด บางคนก็อาจจะชอบไปปฏิบัติของเขาแยกไปในป่าในเขาคนเดียวไปเลยไม่ได้สนอะไรด้วยมันมีความต่างมันไม่ใช่ไม่มีความต่างอย่างอย่างที่บอกเลยครับวิธีการคิดเรากําลังพูดถึงในแง่ของธรรมะเราต้องรู้จักให้อภัยเมตตาธรรมไหมอ่ะเราชอบฟังธรรมแต่เราด่าเขาแบบไปล่อถึงลูกเขาอะ่ะมันถูกไหมเราเป็นคนฟังธรรมะเราฟังธรรมเพราะอะไรให้ใจเราเป็นธรรมใช่ไหมอันนี้เรามันเป็นธรรมไหมล่ะ อไอการไปยุ่งไม่ยุ่งเนี่ยมันมีกระบวนการของมันอยู่มันมีกระบวนการของมันอยู่มันมีกระบวนการมันไม่ได้ว่าเอ่อมันไม่ใช่ว่ายังไงอะมันมีกระบวนการของมันอยู่อ่ะเขาก็ใช้ตามกระบวนการผิดถูกชอบไม่ชอบก็ทัวร์ก็ไปลงอย่างที่เห็นแต่ทัวร์เนี่ยมันก็ต้องแยกแยะไหมอะไม่ใช่ว่าไปเล่นถึงคนรอบข้างเขาอะซึ่งเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยไม่มีผู้เสียหายฟ้องได้ไงก็มันเป็นความผิดอาญาแผ่นดินไงเขาก็ใช้ช่องทางนี้ในการไปร้องทุกข์กล่าวโทษแต่ในการที่ไปร้องทุกข์กล่าวโทษอ่ะที่เขาบอกว่าเขาไปแจ้งเพิ่มผมเคยอธิบายเรื่องของมาตรา112พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ไปแล้วใน E ีีก่อนหน้านี้ผมอธิบายค่อนข้างละเอียดด้วยแล้วผมก็ถามหาหลักวิชาการเวลาที่จะมาดำเนินการแบบนี้ขออ้างอิงทาง คำพิพากษาสารีกาจะได้ไม่ต้องเถียงกันปรากฏว่าตรงนั้นเนี่ยผมว่าเหมือนเหมือนเหมือนสิ่งที่เราพูดอะหลายๆฝ่ายก็เห็นด้วยเขาก็มีการออกมาพูดอย่างวันนั้นเนี่ยเห็นพี่เปียกก็เอาคำพิพากษาสารีกาขึ้นมาอ้าง,แต,แ,ง,างแต่ที่ไปแจ้งออครับปิดเสียงหน่อยแต่ที่ไปแจ้งที่ไปแจ้งเนี่ยเป็นแจ้งเรื่องของดูหมิน่นเจ้าพนักงานคณะปฏิบัติหน้าที่ องค์ประกอบความผิดตามกฎหมายดูหมิ่นเจ้าพนักง,งานขณะปฏิบัติหน้าที่องค์ประกอบเนี่ยมันครบถ้วนแต่ในกระบวนการสืบสวนสอบสวนกองปราบปรามก็ต้องไปเรียกก็ต้องออกหมายเรียกไปถึงพระที่อยู่ในขณะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะของมหาเถรสมาคมว่ามีท่านหนึ่งท่านใดที่เห็นว่าคําพูดของอาจารย์เบียเป็นการดูหมิ่นเจ้าพนักง,งานขณะปฏิบัติหน้าที่ไหมคือเราเอะไปแจ้งได,ได้แต่สุดท้ายเนี่ยคำว่าดูหมิน่นหรือไม่ดูหมิน่น เจ้าตัวเนี่ยเขาก็เป็นคนกําหนดได้ถ้าเขาบอกว่ามันไม่ดูหมิน่นก็จบนะคือนี่คือมุมทางกฎหมายที่เปิดไว้มันไม่ได้ว่าแจ้งแล้วมันผิดปับ๊บหรอกมันมีกระบวนการของมันอยู่แต่เราก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เขาทํามุมมองของคนที่ฟังทนายพูดคือการเอาความรู้ทางกฎหมายมาลังแกคนอื่นขึ้นคืออย่างนี้มันเป็นอ่ะอันนั้นแหละคือสิ่งที่เราบอกว่านี่คือรถทัวร์ที่วิ่งไปเนี่ยคือรถทัวร์ อันเนี้ยคือรถทัวร์ที่บอกว่าพอมันมีคนคิดว่ามันเป็นการใช้กระบวนการทางกฎหมายในการลังแกคนอื่นอ่ะคุณมีสิทธิวิจารณ์รถทัวร์ก็วิ่งไปอันเนี้ยความเห็นที่ต่างกันเรื่องของความเชื่อเรื่องของการสอนเรื่องของการเรียนธรรมะเราไม่ได้ว่ากันทําอะไรก็ทาได้หมดแหละไอ้ตุ๊กแก่มันร้องอะไรจังหวะนี้วะเนี่ยเมื่อกี้ก่อนกูจะไล่หมาก็หอนพรุ่งนี้ก็วันโกนด้วยยังไงวะเนี่ยมันมีคนไปตรวจสอบอยู่แล้วแหละไม่ต้องกลัวหรอกเขา ตรวจมาทั้งนี้ก็สวนกลับมันเราคุณคิดดูนะธรรมะที่เรากําลังแสวงหากันคือการหลุดพ้นถึงพันธิพานที่ไม่กลับมาเกิดหลุดจากบ่วงเวรบ่วงกรรมแต่เรากำลังจะซัดกันไปซัดกันมาคนดูอยู่มองเข้าไปเฮ้ยอันนี้มันตีกันเรื่องธรรมะหรือมันตีกันเรื่องผลประโยชน์อะไรนี่นะประเด็นนะอยู่ตรงนี้เลยนะที่กําลังออกมาทะเลาะกันเนี่ยเป็นเรื่องธรรมะหรือเรื่องผลประโยชน์อะไรเนี่ยประเด็นอยู่ตรงนี้เลยที่กําลังตีกันอยู่เพราะว่าถ้าเราบอกว่า ทุกคนต่างต้องการอยากให้มนุษย์ที่ศรัทธานในศาสนาพุทธเป็นคนดีเข้าถึงหลักธรรมที่ถูกต้องได้ในมุมของแต่ละคนนะในมุมของแต่ละคนย้ําอย่างนี้นะครับเขาก็เผยแพร่ไปถ้าสิ่งที่เขาเผยแพร่มันทําให้ลูกศิษย์ลูกหาคนที่เป็นเอฟซีหรือว่าเป็นดอ้อมของแต่ละฝ่ายเขาหันมาทําความดีเราก็ต้องอนุโมทนาสันเสริญไม่ถูกหรอถ้าเขาทําแล้วคนไปทําดีคุณจะไปด่าเขาทําไมแต่ถ้ามีบางคนบอกว่า การสอนตัวนี้มันผิดไปจากหลักการของพระไตรปิฎกมันก็ต้องกลับมาดูว่าอะแล้วหลักที่มันถูกต้องเนี่ยมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันต้องมีศาลพระขึ้นมาตัดสินไหมว่าใครมีสิทธิ์ในการสอนธรรมะหรือไม่ใครที่ไม่มีสิทธิ์ในการสอนธรรมแล้วถ้าสอนผิดจะถูกดำเนินคดีถ้ามันมีกฎหมายที่ปิดปากในลักษณะแบบนี้เราคิดดีว่าต่อไปในอีกข้างหน้า วันดีคืนดีมีคนอย่างอาจารย์เบียรเบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5ที่เก่งมากๆในการเผยแพร่ศาส,สนาพุทธเผยแพร่คําสอนของพทธองค์ได้พอเขาเห็นอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากสอนใครไม่อยากพูดถึงอยากปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพระพูดให้คิดพูดให้คิดคือคนรุ่นใหม่ออกมาทำไอ้กฎจักรวาลเนี่ยไปอยู่กับธรรมราษเลยกฎจักรวาลเนี่ย มันเป็นหลักอืมคือผมนะถ้าผมเอากฎหมายไปจับอ่ะมันต้องมีคนผิดฟังดีๆนะถ้าผมเอากฎหมายไปจับเรื่องเนี้ยมันต้องมีคนผิดมันจะไม่มีคนผิดไม่ได้มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดเพราะระบบกฎหมายเมืองไทยคือการกล่าวหาว่าเขาก็ทําความผิดและหากเขาไม่ผิดอีกฝ่ายก็ถือว่าอาจจะแจ้งความเท็จในข้อเท็จจริงแต่ข้อกฎหมายไม่เท็จนะหรือฟ้องเรื่องเหตุละเมิดทําให้เขาเสื่อมเสียแต่ คนที่เรียนธรรม,มะมาที่ศึกษาธรรม,มะมาผมว่าหลายๆคนก็คงจะเข้าใจคําว่าเรื่องกรรมก็ไม่อยากจะไปทํากรรมเพิ่มหรือวิธีคิดอีกมุมหนึ่งก็คือสิ่งที่ทำเนี่ยไม่เป็นกรรมถ้าสิ่งถ,ถ้ามีความเชื่อในมุมหนึ่งว่าสิ่งที่ทาที่ไปกล่าวโูษอาจารย์เบียร์ไม่เป็นกรรมก็ละไว้เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาเชื่ออย่างนั้นตามหลักคําสอนเขาเชื่ออย่างนั้น มันเป็นความเชื่อของเขาที่เขาเชื่อมาว่าเขาหลักธรรมจะต้องเป็นอย่างนี้แต่ถ้าคุณไปดูประเทศอื่นบ้างไปดูประเทศอื่นบ้างเนี่ยเราก็จะพบเห็นว่าหลักธรรมเนี่ยมันก็มีความหลากหลายเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานผมได้มีโอกาสไปสถานที่ปฏิบัติธรรมที่หนึ่งเป็นการเปิดโลกผมเหมือนกันนะคือรณรงค์เนี่ยไม่ใช่เด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่หรือคนที่มานั่งอ่านพระไตรปิฎกมาตลอดทั้งชีวิตผมเป็นเด็กวดัด ไหว้พระสวดมนต์พระธรรมวัชชาวัดเย็นเนี่ยซึมหัวมาบางสกุลทุกคืนนั่งฟังตลอดเพราะอยู่วัดด้วยกันแต่ถ้าจะให้มาเอาพระไตรปิฎกมาเทศไม่ถนัดว่ะอ่านเองรู้เรื่องแต่ไม่ถนัดต้องเป็นนั่งสอนใครเพราะไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตเลยว่าจะต้องมานั่งสอนลักษณะแบบนั้นไม่ได้อยู่ในหัวกระบาลผมเลยสักนิดแต่พอมาวันหนึ่ง มันพอมาวันหนึ่งมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในฐนานะที่เราก็เป็นคนพุทธผมเป็นเด็กวัดไม่ใช่ลูกไม่ใช่แค่ว่าเป็นทนายนหรือปฏิบัติธรรมผมเป็นเด็กวัดมาตั้งแต่อายุ14จนได้ใบว่าความก็ยังเป็นเด็กวัดแกบมันกว้างมากเพราะงั้นเนี่ยเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรเนี่ยก็ผมก็อยู่ในวัดผมก็เห็นทั้งหมดผมก็เห็นวิธีการจัดการวิธีการแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเวลา พระเขามีเรื่องกันเขาหนักขนาดไหนผมก็อยู่อะคุณถามว่าผมเจออะไรบ้างอ่ะมอ็อบต่อยกันทุกอย่างที่มันเคยเป็นขา่าวผมเคยเห็นมาหมดแล้วเพียงแต่ว่าแล้วมันยังไงต่อเห็นแล้วมันยังไงต่อเพราะว่าเขามีพระปกครองดูแลอยู่แล้วเราก็ต้องแจ้งบอกเบาะแสไปไม่ใช่ว่าเราเห็นเบาะแสแล้วเราก็นิ่งเฉยแต่ถ้าเป็นรนมาลงรนมาลงอาจจะไม่ได้แจ้งนะ อยากแจ้งก็แจ้งเพราะผมถือหลักธรรมนี้ว่าผมไม่ก่อกรรมกับพระผมไม่ไปจับพระศึกน,น,มมนั่นคือสิ่งที่ผมปฏิบัติของผมมานั่นคือสิ่งที่ผมปฏิบัติของผมมาส่วนใครที่บอกว่าจะไปจับพระศึกไม่ใช่แนวทางผมแต่ถ้าท่านอยากทําอย่างนั้นก็เชิญเพราะผมกลัวกรรมนี่คือเหตุผลของผม พราะง,งั้นถ้าคุณไปดูประวัติผมเนี่ยผมไม่เคยจับพระศึกเลยขนาดผมเป็นทนายที่ดังขนาดนี้ผมก็ยังไม่เคยทําเป็นเรื่องเดียวที่ผมไม่แตะถ้าใครสังเกตนะพระจะทําอะไรยังไงผมไม่แตะไม่แตะเลยมันเป็นความต่างแหมวิธีตรวจสอบอย่าให้พูดเลยเดี๋ยวจะตีกันอีก แล้วเราก็ไม่ได้มีข้อมูลคืออันนี้เราไม่มีข้อมูลแต่ถ้าเกิดว่าจะให้หาวิธีตรวจสอบทําได้ไหมทําได้แต่ผมไม่มีข้อมูลและผมก็ไม่อยากจะมีข้อมูลเออเพราะงั้นโปรดอย่าอินบล็อกมากูไม่ใช่ทางผ่านอย่าทําไปทําเองรับผิดชอบกันเอาเองกรรมของผู้ใดเป็นกร,รมของผู้นั้นกร,รม,มึงไม่ใช่กรรมของกูกูแค่พูดให้มึงฟังมึงฟังแล้วมึงไม่คิด หรือมึงคิดไปอีกแบบหรือมึงจะโกรธกูผมก็ไม่ได้ว่าแต่ถือว่าได้บอกแล้วไม่ใช่ว่าไม่ได้บอกถือว่าพูดแล้วไม่ใช่ว่าไม่ได้พูดเพราะว่าหลักธรรมที่ผมปฏิบัติภาวนากันมาเนี่ยคือการนั่งภาวนาสมาธิผมได้มีโอกาสไปบวชเป็นพรรษาไปบวชอาเต้เป็นใครกูจะไปรู้ไหมกูไม่ใช่เป็นกรรมการในมูลนิธิกองทัพธรรม กูแค่รู้จากข่าวที่พวกมึงรู้กันกูก็รู้เท่ากันนั่นแหละแล้วกูก็ไม่ได้อยากเอ็กซ์คลูซีฟโทรไปหาพีเ่เปี๊ยกปาเต้คือใครกูไม่อยากเอ็กซ์คลูซีฟขนาดนั้นแค่นี้กูก็จะอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยกูม,มาพูดเรื่องอาจารย์เบียเนี่ยกูมไม่อยากเอ็กซ์คลูซีฟขนาดนั้นมึงเห็นใจกูด้วยถ้ากูเอ็กซ์คลูซีฟขนาดนั้นมึงเชื่อเลยกูต้องไปนั่งในาใยใการแล้วก็ไปชนกับอาจารย์เบียซึ่งกูมไม่ต้องการใครทําอะไรไว้เป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของเขาเราเนี่ยนั่งดูคนสองกลุ่มททีี่่บอกวาามนนห้ เราดูแค่นี้ส่วนว่าเราชอบไม่ชอบเราก็เอาธรรมที่เราพบเห็นไปพิจารณาดูเราก็จะเข้าใจว่าสิ่งใดใช่ไม่ใช่จากธรรมะที่เรามีอยู่ในใจคนที่มีธรรมอยู่ในใจต้องมีหลักเมตตาให้อภัยกันพูดขนาดนี้แล้วมึงยังต้องให้กูพูดถึงใครอีก mm hmm. กูไม่ต้องพูดตรงๆขนาดนั้นก็ได้แต่มันเป็นเรื่องของธรรมะผมเล่าให้ฟังผมก็ไม่ได้ว่า จะใช้คำว่าอะไรเดียไม่ใช่ที่จะสุดโต่งในเรื่องของความเชื่อทางศาสนาขนาดนั้นแต่มันมีเหตุให้ต้องเชื่อมันมีเหตุให้ต้องเชื่อปี2 5 5 8ตนนรงเนี่ยไปบวชคือพ่อผมเนี่ยมราณะภาพปี58ผมก็ไปบวชให้ท่านที่วัดป่ากุทเปิดก็ไปเจอพระอาจารย์วัชระ,ะเจ้าอาวาสวัดป่า ผมขึ้นไปเนี่ยกะว่าจะบวชก็คงจะไม่กี่วันหรอกมั้งวัดป่าไม่ได้บวชง่ายๆพระอาจารย์บอกมาชุดขาวก่อนมามามาเป็นหน้าก่อนสิบ้าวันครึ่งเดือนดูซิว่าจะอยู่ได้ไหมคุณนึกสภาพนะถึงผมจะไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรเป็นเด็กวัดแต่ก็ยังเป็นวัดในเมืองผมขึ้นไปตรงนั้นมีแต่กุฏิเครื่องทำน้ำอุ่นก็ไม่มี อากาศก็หนาวมากสมัยก่อนขึ้นชื่อว่าภูทับเบิกที่มันน้าค้างมันเป็นน้ําแข็งอะแม่คันนิ้งมันออกอะถามว่านาวขนาดไหนก็ต้องอยู่อย่างนั้นอยู่จนครบพรรษาจากเดิมนึกว่าไม่กี่วันอยู่เป็นพรรษาผมก็ถามคำถามับตัวเองว่าอ้าวมันอยู่อย่างนี้คดีก็ไม่ได้ไปทำทำอะไรดีวะเนี่ยแล้วเมื่อ,อไหร่จะได้ศึกเนี่ยอาจารย์ไม่ศึกด้วย ก็อยู่ไปเอ๊มันก็มีให้เราเลือกอยู่ไม่กี่ช้อยเลยนะอ่ะไอ้เรื่องถือศีลสวดมนต์ทำข้อวัดกวาดลานวัดอ่าเช้าบิณฑบาตอ่ะตื่นมาสวดมนต์เดินจงกรมแสงพระอาทิตย์ขึ้นเห็นใบไม้เป็นสีเขียวก็เดินบิณฑบาตเดินลงเขาไปบิณฑบาตแล้วก็เดินกลับขึ้นมา <ๆ S 1> ก็ทําอย่างเงี้ยอยู่สี่เดือนครึ่งช่วงเที่ยงก็จาวัดนอนวัดตรงๆก็คือนอนถ้าไม่นอนก็จะภาวน,นานอน ตื่นมากวาดลานวัดแล้วก็หัวค่าทําวัดตอนกลางคืนกันแล้วก็นั่งสมาธินั่งสมาธิเสร็จกลับไปที่กุฏิก็นั่งปฏิบัติกันต่อกุฏิใครกุฏิมันเพราะหลังกุฏิผมคือปา่าช้ามันจะมีอะไรให้มันต้องกลัวมันกลัวตั้งแต่วันแรกที่เขาให้ที่พระอาจารย์ให้ไปอยู่กุฏิพระแล้ววันนั้นกะว่าจะตื่นใา้สายหน่อยตีห้าเปงมีคนมาเรียกชื่อผมตรงข้างหน้าต่างคิดว่าผมจะตื่นไหมล่ะ ก็ต้องตื่นมาสวดมนต์กลัวมากกลัวจริงๆกลัวจริงๆกลัวมากกลัวผีมากกลัวสุดๆแล้วก็มีแนวทางว่าอยู่วัดทํายังไงไม่ให้เบื่ออย่าไปคิดว่าจะต้องศึกโอ้โหคนไม่มีประสบการณ์เป็นพรรษาไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกไม่มีประสบการณ์เป็นภาษาไม่รู้หรอกคนไม่มีประสบการณ์เป็นภาษาไม่รู้หรอกใครบอกว่าปฏิบัติดีปฏิบัติดีๆไปเอาทักพันษาก่อนเอ่อไปเอาทักพันษาก่อนแล้วถ้าไปเนี่ย คือมันมีก็สองแนวทางแนวทางแรกก็คืออย่างที่ผมว่าทําข้อวัดให้ครบแค่นั้นกับอีกแนวทางหนึ่งคือท่องปฏิโมกบบสวดปฏิโมกผมก็นั่งคิดเลยเขาบอกว่าบทสวดปฏิโมกท่องแล้วเนี่ยพ่อแม่ถ้าอยู่ในรกขุมไหนได้ขึ้นหมดผมก็มานั่งคิดหลวงพ่อเราก็เป็นพระปฏิโมกโอ้ถ้าท่องปฏิโมกเนี่ยมันมันก็ไม่ต่างแต่ผมกลับมานั่งท่องประมวลกฎหมายใหม่อะ่ะผมก็นั่งคิดเออถ้าถ้าท่องปฏิโมกได้แล้วผมสึกไปผมก็อาจจะไม่ได้ใช้ไง ผมก็เลยไปอีกพาร์ทหนึ่งก็คืออ่ะเขาบอกว่าสมาธิมันเข้ายากมันหายากมันเป็นของดีแต่มันทุกคนมันเข้ายากผมก็เลยไปฝึกทางสมาธิสี่เดือนครึ่งปิดวาจาก็ทํามาแล้วอดอ,อาหารไม่กินเลยก็ทํามาแล้วเอาเป็นเอาตายอ่ะสุดท้ายก่อนพระจันทร์เต็มดวงสองวันก่อนออกพรรษาถึงเข้าฌานได้แล้วผมเข้าไม่เหมือนชาวบ้านผมเข้าปุ๊บไปเลยเพราะเนี่ยกูเก่งไงกูเข้าได้ใครๆก็ บอกว่าเข้าไปแตะแล้วก็ไม่ไม่สามารถควบคุมได้แต่กูเข้าไปควบคุมอยู่อย่างนั้นตลอดเลยเป็นเดือนอยู่อย่างนั้น,นเล่นกับลมหายใจไปรู้ลมหายใจมันก็รู้ลมหายใจเล่นลมหายใจเบื่อลมหายใจ <c oughs> <c oughs> คือมนุษย์ทุกคนเนี่ยมันจะมีความชอบเหมือนเหมือนกับที่คนถามว่าไอเ้เรื่องมูลนิธินี่ยังไม่จบนะเนี่ยที่ถามมาเนี่ยก็ <c oughs> มันก็เป็นสะท้อนจิตของเราว,าว่าจิตของเราเนี่ยมีแรงอาฆาตกับเขานนเราเนี่ยแรงอาฆาต ขณะเดียวกันเนี่ยไปผูกเวรกับเขาน่น่ะที่เรากําลังถามว่าจะเป็นเล่นเขาอย่างไงอะ่ะเรากําลังผูกเวรกับเขานั่นน่ะเออผมผมก็ไม่ได้ว่าคุณจะทำคุณก็ทำเรื่องของคุณแต่ผมแค่บอกว่าทางทำที่เราศึกษากันมาปฏิบัติกันมามันคือการผูกเวรผูกกรรมผมนี่โดนคนด่าบ่อยแต่ผมไม่เคยฟ้องใครบางและส่วนใหญ่ที่มาด่าหลายครั้งก็ไม่ใช่เรื่องจริง